ดวงชะตาคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่ 6 ในแต่ละเดือน และมีกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้รู้แบบละเอียดกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่ 6 ในแต่ละเดือนนะครับ ว่า มีดวงชะตาเป็นอย่างไรแบบเจาะจง และมีวิธีแก้เคล็ดยังไงนะครับ ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมกราบพระคุณล่วงหน้านะครับกำลังจะขอให้ทุกคนเมตตากดไลค์กดแชร์ให้ครบ100,000 sub เลยนะครับ ผมจะมีพิเศษของพิเศษเอาไว้แจกกันนะฮะว่าจะแจกแบบไหนเป็นแจกอะไร เดี๋ยวให้ทุกคนคอยติดตามนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดทุกคนที่รับชมและกดติดตามคลิปเนี่ยนอกจากจะได้ความรู้แล้วยังได้สร้างบุญบารมีกับผม เพราะว่ารายได้จาก YouTube ที่ทุกคนได้ชมคลิปและติดตามคลิปเนี่ยนำไปสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีที่อำเภอห้วยกระเจานะครับ แล้วตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เปิดนะครับ แต่ว่าเมื่อวานก็เพิ่งจะไปสั่งต้นไม้ต้นชมพูมาทิพย์มาลงในอุทยานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทยอยไปนะฮะ คือมีเงินน้อยก็ค่อยๆสร้างไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะเมตตาอุดหนุนเนี่ย ก็อุดหนุนเทียนหอมชานเดิลจากไข่ถั่วเหลือง 100% นะครับ ใส่น้ำมันเสร็จลงผงไปด้วย ขวดละ200 บาท ค่าส่ง 50 บาท มีแถมจี้สาลิกาและผงหอมพุทธคุณนะครับ ส่วนเทียนหอมชาญเป็นชุดคณาทรัพย์นะครับมีเป็นเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลืองเหมือนกัน แล้วก็ใส่น้ำมันเสกลมผงเหมือนกัน ใช้จุดถวายพระจุดไหว้เทพไหว้พระจุดเอาไปถวายเป็นสังฆทานก็ได้ หรือจุดไว้ในห้องพระนั่งสมาธิสวดมนต์เพิ่มพลังสมาธิก็ได้นะครับกลิ่นหอมละมุนแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นมงคลแก่ทุกคนในบ้านด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคนที่เกิดวันที่ 6 ในแต่ละเดือนนะครับ ว่าคนที่เกิดวันที่ 6 เนี่ยเป็นคนยังไง แล้วก็มีอุปนิสัยที่จะต้องเจออะไรอาชีพยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคนที่เกิดวันที่ 6 เนี่ยเป็นอุปนิสัยเนี่ยเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะครับ เป็นคนที่ รักสวยรักงาม บางทีจะออกลักษณะเหมือนจะเจ้าชู้ด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็บางทีเหมือนคนที่ว่าอาจจะดูขี้โอนิดๆว่าฉันสวยฉันหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบถามว่า ชอบสิ่งสวยๆงามๆหรือง่ายๆว่าชอบอะไรที่แบบดูดี ดูแบบว่าเป็นคนที่อะไรต้องเนียบไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือคนที่เกิดวันที่ 6 นะครับ และแต่ว่าเป็นคนที่อ่อนโยน สามารถปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ ปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบในสิ่งสวยงาม สิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเอง ดังนั้นเป็นคนที่ช่างเลือกนะครับ แล้วก็เป็นคนที่บางทีก็คาดหวังในสิ่งที่ตัวเองคิดเอาไว้ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เช่นว่าคนนั้นเขาจะคิดกับเรา เขาจะรักเราไหม เขาจะดีกับเราไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยเขามาชื่นชม เขามาชอบมารักเราอะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าสมมติถูกละเลยหรือถูกคนแบบว่าไม่สนใจเนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจจะรู้สึกไม่โอเคเลยนะฮะคนที่เกิดวันที่6นะแล้วเป็นคนที่ ชอบสันติชอบสงบไม่ชอบทะเลาะไม่ชอบมีเรื่องกับใครนะครับแล้วก็เป็นคนที่อยากให้ทุกคนเนี่ยรักใคร่สม่ำสามัคคีกลมเกลียวกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ร่วมมือกับคนอื่นได้ดีนะครับแล้วก็เกลียดการขัดแย้งเกลียดการทะเลาะหาเรื่องขัดแย้งคนอื่นนะฮะอันนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการเจรจาต่อรองได้ดีนะฮะเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันใจคอเนี่ยบางทีไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เดี๋ยววูบวาบนะครับง่ายๆอ่อนไหวต่อบรรยากาศถ้าเป็นผู้หญิงเจอบรรยากาศโรแมนติกหน่อยเนี่ยอาจอ่อนละทวยเลยนะครับอันนี้เป็นข้อที่ต้องระวังหน่อยนะฮะแล้วก็บางทีมองโลกในแง่ดีเกินไปบางทีก็อาจจะโดนหลอกหรือถูกเอาเปรียบได้นะครับเราเป็นคนที่มีน้ำใจดีเมตตาอ่อนโยนเป็นมิตรกับทุกคนแม้กระทั่งคนที่เพิ่งรู้จักหรือคนแปลกหน้านะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจมากนะฮะในสังคมแบบนี้ส่วนสติปัญญาเป็นคนที่ฉลาดเก่งเอาตัวรอดได้นะครับเป็นคนที่ ไม่ถึงกับกระล่อนนะฮะแต่ถือว่าก็เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะครับแก้ไขปัญหาอย่างเก่งอย่างชาญฉลาดเลยแล้วก็เป็นคนที่ ถ้าเจออะไรที่แบบยุ่งยากเนี่ยจะใช้ความรู้ความสามารถเนี่ย ผ่านไปได้ถือว่าเป็นคนที่เก่งทีเดียวนะปรับตัวเก่งนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ สนใจเกี่ยวกับพวกศิลปะ หรือว่าพวกงาน วาดรูปดนตรีอะไรพวกเนี้ยเหมาะที่จะเป็นลักษณะเหมือนพวกศิลปินเหมาะที่จะเป็นดารานักแสดงได้หรือเกี่ยวกับงานโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือพวก ศิลปะต่างๆช่างประดิษฐ์ช่างคิดต่างๆดารานักแสดงนักร้องนักแต่งเพลงนักเขียนอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะทุกแขนงเลยสามารถจะเป็นได้นะครับและเป็นคนที่บางทีในช่วงวัยเรียนอาจจะมีอุปสรรคในการเรียนบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ดีด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนที่ดิ้นรนขยันขันแข็งเองนะแต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องเรียนสูงถึงปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะฮะแต่จะสนใจในเกี่ยวกับเรื่องสายอาชีพสามารถจะเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็มีเงินมีทองร่ำรวยได้นะครับเพราะเป็นคนที่ ปรับตัวเก่งและฝึกให้ตัวเองชำนาญและมีความสามารถและมีบุญที่เกี่ยวเรื่องเสน่ห์ในตัวเองสูงเยอะนะครับดังนั้นอาชีพที่จะทำสร้างความก้าวหน้าความรุ่งเรืองให้กับคนที่เกิดวันที่6เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องศิลปะทุกแขนงดารานักแสดงนักร้องต่างๆแต่ระวังอย่าไปหลงรูปลักษณ์ภายนอกเกินไปหรืออย่าไปหลงเรื่องความรักใคร่หรือเรื่อง ทางการอารมณ์หรือความรู้สึกอารมณ์ทางเพศอะไรมากเกินไปบางทีจะ ผิดหวังหรือโดนหลอกนะฮะเพราะว่า คือง่ายๆว่าคนเกิดวันที่6เนี่ยจะทำงานอาชีพสายศิลปะสายดนตรีสายอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางการแสดงหรือต่างๆเนี่ยแม้คุณจะไม่ดังเปรี้ยงป้างแต่คุณก็เป็นคนที่มีคนรู้จักกว้างขวางคนรู้จักในวงการในกลุ่มของคุณกว้างขวางเป็นที่รู้จักและที่ยอมรับนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย ง่ายๆว่าก็ถ้าไม่ทำงานแบบลักษณะอยากจะเป็นงานแบบ ไปสมัครงานหรือเป็นพนักงานเนี่ย คุณก็เป็นได้ทั้งโรงเรียนสอนศิลปะโรงแสดงนักแสดงโรงละครผับบาร์หรือว่าภัตตาคารอาหารร้านเสริมสวยทำธุรกิจส่วนตัวก็เป็นร้านเสริมสวยได้ สถานบันเทิงหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับอยู่บริเวณในสถานที่เกี่ยวกับความสิ่งงามขายเฟอร์นิเจอร์สวยงามขายเครื่องประดับสวยๆงามตามโรงแรมชั้นนำระดับประเทศอะไรอย่างนี้เปิดร้านอะไรก็ได้ ในเกี่ยวกับพวกที่ สายบันเทิงอะไรเนี้ยทำได้หมดเลยแต่งหน้าทำผมอะไรได้หมดเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือทำอะไรเนี่ยคุณต้องใช้ว่าคุณรักและอยากจะทำและสนใจจริงมันจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงและมีเงินมีทองด้วยนะครับผมบอกเลยว่าและส่วนใหญ่ก็ บางที ก็คนที่เป็นผู้ชายที่เกิดวันที่6บางทีถ้าสมมติ ไม่ได้เป็นดารานักแสดงเลยเงี้ยก็อาจจะมีประเภทมีเพศที่3มักจะเป็นเพศที่3ด้วย แต่เป็นคนที่มีความสามารถอย่างสูงรวยเป็นระดับเศรษฐีประเทศก็มีเยอะเลยที่เกิดวันที่6นะฮะอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูว่าเราชอบอะไรแต่ต้องทำด้วยความรักการเงินผมบอกเลยว่าหาง่ายใช้คล่องคนที่เกิดวันที่6นี่คือคุณเป็นคนหาเงินเก่งมากแต่คุณก็ใช้เงินเปลืองแล้วก็เป็นคนที่ชอบ ซื้อของสวยๆงามๆ ซื้อสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้คุณซื้อการแต่งกายอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองที่ทำให้ตัวเองดูดีหรือสบายตัวเองสามารถจะซื้อได้โดยที่ตัวเอง ไม่รู้สึกว่าเสียดายอะไรเท่าไหร่เป็นคนที่กล้าใช้เงินเป็นคนที่อาจจะดูฟุ่มเฟือยหน่อยแต่ก็บางทีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นดังนั้นระวังจะโดนเอาเปรียบโดนหลอกนะครับเป็นคนที่ง่ายๆว่า ชอบ อยู่กับเงินหาเงินเก่งดังนั้นจะยอมรับไม่ได้ถ้าตัวเองไม่มีเงินมันก็เลยทำให้ตัวเองเป็นคนที่ขยันหาเงินเก่งได้ทุกทางและเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีของตัวเองแม้จะรักเงินแต่ก็รักศักดิ์ศรีในของตัวเองมากกว่านะครับแล้วก็ชอบจะซื้อข้าวของเครื่องประดับตกแต่งราคาแพงหรือบางทีถ้าเกิดสมมติอยู่กับพ่อแม่คุณก็จะซื้อรถมากก่อนที่จะซื้อบ้านอะไรที่แบบแสดงออกถึงว่าคุณเป็นคนที่ดูดีดูมีสไตล์ดูหรูหราคุณก็จะยอมทุ่มเงินไปซื้อไปเสียตรงนั้นซะมากกว่าและคุณเป็นคนที่มีความรู้ด้านศิลปะดังนั้นศิลปะการแสดงการแต่งตัวหรือว่าคล้ายๆว่าเปิดร้านเสริมสวยร้านทำผมที่แบบอย่างดาราดังๆอ่ะที่เขาเปิดอะไรพวกเนี้ยรวยนะฮะมีเงินมหาศาลเลยดังนั้นคุณมีเสน่ห์ทางด้านพวกนี้คุณเอาประโยชน์ที่คุณมีไปแสวงหาอาชีพที่สร้างรายได้สร้างฐานะให้คุณได้ดีนะครับเงินทองเนี่ยขอให้คุณเนี่ยบางครั้งรู้จักเก็บออมหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ย การเข้าสังคมเยอะมันต้องใช้เงินเยอะแต่ต้องวางแผนในระยะยาวด้วยบางทีมันอาจจะช่วงนี้หาง่ายแต่บางช่วงที่แบบมันหาไม่ได้เนี่ยทรัพย์สินบางอย่างที่ซื้อมามันอาจจะขายไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะมันอาจจะไม่ได้เงินทันทีนะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความสุขต่อการใช้เงินคิดว่าเงินมันเราหามาแล้วเราต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้มันสิแล้วให้ไม่ให้มันใช้เราอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็อาจจะใช้เงินเก่งเท่านั้นเองก็ต้องรู้จักเก็บด้วยหรือถ้าไม่ก็ต้องหาคนมาช่วยเก็บนะฮะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวคือไม่ค่อยผูกพันกับคนในครอบครัวหรือญาติเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ายังรู้สึกห่วงบ้านรู้สึกว่าโอเคอยู่ทุกห่วงทุกคนในบ้านอะไรเงี้ยแต่จะไม่ได้รู้สึกผูกพันหรือว่าจะอยู่ใกล้ชิดครอบครัวมากกว่าเพราะคุณจะอยู่ไกลบ้านตั้งแต่เด็กๆหรือวัยรุ่นเพราะว่าคุณอยู่ไกลบ้านแล้วคุณจะเจริญก้าวหน้านะฮะคนนี้ถือว่าเก่งและเป็นคนที่ไม่เคยหวงเงินกับครอบครัวถ้าเกิดครอบครัวต้องการเงินอะไรเงี้ยแล้วตัวเองมีช่วยได้ตัวเองก็จะช่วยถือว่าเป็นคนที่โอเคนั่นแต่ตัวเองก็ไม่เคยชอบ ลงแรงคืออยากจะให้ช่วยอะไรตัวเองไม่อยากลงแรงแต่ฉันขอลงเงินอะไรเงี้ยฉันจะได้แบบไม่ฉันลงเงินนะฉันไม่ทำนะฉันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็ส่วนมากก็ไม่ยุ่งไม่เข้าไปยุ่งแก้ปัญหาชาวบ้านอะไรเรื่องชาวบ้านตัวเองก็ไม่เคยอยากจะยุ่งนะฮะ และเป็นคนที่บางที จะแยกตัวออกมาจากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเพราะว่าบางทีความรู้สึกที่ญาติพี่น้องเขามอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบความรู้สึกของคนในครอบครัวที่บางทีดูถูกความสามารถของเขาของตัวคนที่เกิดวันที่6นะฮะแล้วยิ่งบางคนเนี่ย เป็นเพศที่3ด้วยแล้วเนี่ยบางทีเจอญาติพี่น้องพูดจาไม่ค่อยดีไม่ค่อยให้เกียรติอะไรอย่างนี้เป็นบาดแผลที่ฝังลึกในใจดังนั้นเขาถึงไม่ค่อยอะไรกับญาติเท่าไหร่แต่ก็เป็นห่วงอยู่ห่างๆแต่จะสนิทชิดเชื้อกับคน กับเพื่อนมากกว่ากับเพื่อนพ้องมากกว่าแต่เป็นคนที่บางทีคิดมากต่อคำพูดของคนรอบข้างดังนั้นบางที รู้สึกว่า ญาติพี่น้องไม่ค่อยให้ความสำคัญเขาถึงต้องแสดงความสามารถให้ญาติพี่น้องเห็นว่าเขามีความสามารถเด่นดังได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพออายุเยอะแล้วก็ยังไม่รู้สึก ผูกพันกับครอบครัวอยู่ดีนะฮะเหมือนกับว่าก็ยิ่งห่างๆเหินๆอยู่อะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยบางทีรู้สึกว่า คนละโลกกันกับครอบครัวคนที่เกิดวันที่6นะส่วนความรักเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยขาดเลยคนที่เกิดวันที่6นี่ไม่เคยขาดความรักเลยมีคนหมุนเวียนเข้ามารักเข้ามาหาเข้ามาคบอยู่ตลอดเวลานะแล้วบางทีบางคนเข้ามาแล้วก็สามารถพัฒนาเป็น คู่กันไปได้แต่บางทีมันก็ ถ้าไม่ได้แต่งงานเร็วก็บางทีก็แต่งงานช้าไปเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนที่เกิดวันที่6เนี่ยควรจะแก้กรรมโดยการที่ว่าเวลาไปทำสังฆทานอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติที่เป็นคนรักของตัวเองทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับขออุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติและปัจจุบันชาติรวมถึงคนรักของข้าพเจ้าในอดีตชาติที่ข้าพเจ้าได้เคยทอดทิ้งและหลอกลวง คืออย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งเลย แล้วความรักเนี่ยของคนที่เกิดวันที่6เนี่ยจะสมหวังและอยู่กันยืดกว่า อยู่กันนานกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะคบกันแล้วก็รักกันเสร็จแล้วก็ต่างก็อยู่ดีๆก็หายหัวไปเลย นึกไงไม่รู้ดูเหมือนไม่มีอะไรอยู่ดีก็เงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และบางทีถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นชายแท้ก็บางทีก็เหมือนกับว่าเจอผู้หญิงคนนู้นคนนี้เจอมากหน้าหลายตา บางครั้งดูเหมือนจะชอบ แต่บางทีก็คบไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรก็เลิกลากันไปหรือบางทีกว่าจะเจอคนที่ใช่ก็มีความรักมาหลายครั้งแล้ว จนบางทีก็รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจแล้ว แล้วถ้าเป็นผู้ชายบางคนถ้าไม่ได้เป็นว่าเป็นชายแท้ก็มักจะเป็นเพศที่3ไปเลย แล้วมักจะถูกเอาเปรียบถูกหลอกให้รัก แล้วก็ผิดหวัง ดังนั้นขอให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรคือคนรักในอดีตชาติของตัวเองนะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่แต่งงานเร็วก็อาจจะไม่แต่งเลย บางทีก็จะไม่แต่งหรือบางทีก็แต่งงานช้าอะไรเงี้ย แต่บางทีก็อยู่กันโดยไม่แต่ง บางทีก็คือไม่ได้อยู่ คืออยู่กันแบบเหมือนเพื่อน แต่ไม่ได้แต่งนี่ฮะ อยู่กันแบบคู่รัก มีอะไรเหมือนผัวเมียนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้แต่ง แต่ใช้สถานะเหมือน แฟนอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง แต่ก็อยู่กันได้นานตลอดชีวิตดีนะ แต่ต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะ เพราะบางทีรู้สึกว่าก็เหมือนกับต้องผิดหวัง เพราะความรักอยู่ แล้วก็สุขภาพเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เวลาทำสังฆทานก็ใส่ยาไปด้วย ยาเกี่ยวกับ อะไรยาบำรุงวิตามินอะไรเงี้ยใส่บาตรใส่ในสังฆทานไปด้วยนะครับ พวกยาบำรุงยาวิตามินยาแก้ปวด เพราะว่า ถึงก็สังฆทานยาก็ได้ง่ายๆ ยาครบเซตเลยก็ได้ ถ้าจะง่ายๆนะ คือมันจะมีคนที่เกิดวันที่6เนี่ยมักจะมีโรคเกี่ยวกับ ทางโรคทางเกี่ยวกับอวัยวะเพศ เกี่ยวกับทางเพศอะไรเงี้ยนะ เพราะบางทีตัวเองก็มีบางคนก็มีคู่มีแฟนหลายคนต้องใช้งานหนักอะไรเงี้ย แล้วบางทีก็ผู้หญิงก็จะมีมักมดลูกด้วยให้คอยดูแลสุขภาพเรื่องมดลูก บางทีอาจจะแบบเกี่ยวกับมีปกติเรื่องมดลูกปวดท้องเมนมากๆอะไรเงี้ย แล้วบางทีตับไตหัวใจปอดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็บางทีไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่ใช่เป็นอะไรนะ เพราะบางทีไม่ค่อยดูแลสุขภาพ สนใจแต่ ความสวยความงาม การแต่งตัวเอาเงินไปตรงนี้มากกว่า สุขภาพคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ยังไม่ได้ล้มนอนหมอนนอนเสื่อก็ยังไม่มีอะไรอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเอง แต่บางทีก็เครียดมาก เครียดเพราะบางทีต้องการ ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้สำเร็จให้โดดเด่นอะไรอย่างนี้ บางคนก็ ง่ายๆว่า เวลาเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็คิดว่าเดี๋ยวกินยาตัวนี้ก็หายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่ แต่ว่ามันจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่สุขภาพนะไม่ดีก็อย่าเพิ่งประมาท แล้วก็บางที ก็จะเสียเงินไปลักษณะเหมือนก็ไปเสริมหล่อเสริมสวยศัลยกรรมอะไรซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมา บำรุงสุขภาพอะไรก็เพราะว่าเราคิดว่าเราต้องหล่อต้องสวย เพราะบางทีมันงานที่เราทำมันต้องใช้ความหล่อความสวย เราถึงไม่ให้ความสำคัญตรงนั้น เพราะว่าคิดว่าการที่เรามีหน้าตารูปร่างหน้าตาดี โดยการที่บางทีเราอาจจะต้องไปเสริมหล่อศัลยกรรมอะไรพวกตามเนี้ย มันทำให้มีรายได้มีเงินมากขึ้น มันก็เลยทุ่มเทไปทางนั้นส่วนใหญ่ ดังนั้นก็คือใช้ร่างกายพอประมาณอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็รู้จักปล่อยวางบ้างอย่าเครียด ส่วนเพื่อนอันนี้ก็จะมีเพื่อนหลายวงการ มีเพื่อนมากมายเข้าหาวนเวียนมาสม่ำเสมอ ไม่ต้องกลัวเลยว่า จะขาดเพื่อนแต่จะมีเพื่อนแท้น้อยส่วนใหญ่ก็จะมาหวังผลประโยชน์จากเราหวังอะไรจากเราให้เราช่วยนู่นช่วยนี่ให้เราทำนู่นทำนี่อะไรพอเห็นว่าเราเป็นคนมีคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยก็มักเข้ามาโดยลักษณะเหมือนเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนหวังผลประโยชน์ซะส่วนใหญ่ส่วนเพื่อนแท้ก็มีแต่มีไม่เยอะส่วนศัตรูไม่ต้องกลัวครับศัตรูมันก็คอยอิจฉาแต่มันทำอะไรไม่ได้มันก็แค่ใส่ร้ายป้ายสีเรานินทาเราให้คนนู้นคนนี้ฟังถ้าเราคิดว่าเราทนไหวเรา ไม่สนใจไม่กระเทือนก็ไม่มีอะไรทำสังฆทานอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรพวกที่เขาอิจฉาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอดีตชาติเคยเป็นคนรักในอดีตชาติที่เราเคยไปทำเขาดังนั้นอันนี้ก็ไปทำกับเขาบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นส่วนบริวารไม่ค่อยมีมากนักเพราะส่วนใหญ่จะตกดวงมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ดังนั้นคนเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้ามาลักษณะเหมือนเป็นคนชอบพอเราอะไรมากกว่าแต่ไม่ได้เข้ามาเพื่อให้เราใช้แต่เข้ามาเพื่อจะมาเอาผลประโยชน์มารักเรามาหาเรามาหวังอะไรในตัวเราซะมากกว่าไม่ได้มาลักษณะเหมือนว่าจะมาเป็นลูกน้องเราดังนั้นบริวารทางของเราเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจเราทำคนเดียวหรือมีลูกน้องสัก2คนเปิดร้านเสริมสวยเปิดอะไร ซาลอนอะไรเงี้ยมีลูกน้องสัก 2-3 คนโอเคแต่ถ้ามีลูกน้องเยอะๆมากๆเป็น10 คนเนี่ยเราไม่มีบารมีในการที่จะไปดูแลมีแต่บริวารจะเอาเรื่องมาให้เสียเงินให้ปวดหัวให้วุ่นวายเราจะคุมบริวารไม่ได้จะโกงจะคอยเม้นเอาขโมยของนู่นขโมยของนี่หรือยักยอกอะไรอย่างนี้เราจะ ลำบาก แต่ถ้าเกิดเราไปเป็นบริวารนายผู้คนรวยๆเป็นบริวารของพวกบริษัทใหญ่ๆโตๆอันนี้จะดีมากเพราะว่าเจ้านายหรือผู้ใหญ่เขาคอยผลักดันให้เราอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นง่ายๆว่าเราเป็นหัวหน้าในองค์กรใหญ่ๆยังดีกว่าที่เปิดธุรกิจเองแล้วเป็นทำธุรกิจใหญ่โตอันนี้จะแย่ ส่วนโชคลาภก็คือเป็นคนที่มีโชคลาภเข้ามาเสมอนะฮะรวมทั้งได้รับความเอ็นดูช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ถือว่าทำอะไรแล้วเหมือนกับมีโชคเข้าข้างมักจะได้โชคลาภแบบฟุกๆถ้าไม่ได้โชคลาภแบบถูกหวยรวยเบอร์ก็มักจะได้ผลงานหรือได้งานได้รายได้แบบฟุกๆบางทีมีคนเสนองานให้โอ้โหแบบกำไรงามอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าง่ายๆว่าดวงการเงินเนี่ยบางทีมีเงินดวงเข้ามาแบบฟุกๆพร้อมกันแบบเข้ามาแบบว่ามีชื่อเสียงมีทั้งเงินทองเข้ามาโดยคาดไม่ถึง แต่ก็ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีโชคลาภมาจากวาจาดังนั้นควรจะพูดดีคิดดีทำดีทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยแล้วคุณจะมีโชคลาภไม่ขาดเลยแล้วก็จะมีสม่ำเสมอด้วยบอกเลยว่ามันเป็นที่คุณได้ดีตรงนี้เป็นพรสวรรค์ง่ายๆว่า เป็นของขวัญจากสวรรค์นะง่าย การเดินทางคุณจะมีความสุขมากต่อการเดินทางนะชอบเดินทางไปนู่นไปนี่โดยเฉพาะที่สวยๆงามๆที่โรแมนติกโดยเฉพาะต่างประเทศถ้ามีเงินคุณกล้าที่จะไปเลยขอให้มีคนพูดว่าเคยไปประเทศนี้ไหมประเทศนี้สวยประเทศนี้สวยประเทศนี้สวยประเทศนี้ดีจังหวัดนี้หล่อจังหวัดนี้สวยจังเนี้ย วิวดีอะไรเงี้ยถ้าคุณมีเงินคุณไปเลยอันนี้คือโอเคเลยคุณชอบเที่ยวที่ ดีไอ้ธุระกันดารคุณไม่โอเคเท่าไหร่แต่ขอให้ไปเที่ยวแล้วคุณสบายสวยหรูโรแมนติกอันนี้คุณไปได้เลยคุณชอบมากแล้วก็ปลาบปลื้มมากนะครับแล้วก็อะไรที่แบบว่าถ้าไปแล้วแบบตอนนั้นมันรู้สึกกันดารนะเป็นพวกหมู่บ้านชาวเขากันดารกันดารน้ำไฟไม่มีอันเนี้ยคุณก็ขอบายนะฮะเพราะว่าถ้าฉันเที่ยวฉันอยากจะแบบถ้าฉันเสียเงินแล้วฉันอยากจะเที่ยวที่แบบมีความสุขสบายถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยส่วนมาดูกันว่าคนที่เกิดวันที่6ในแต่ละเดือนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก็คือคนที่เกิดวันที่6มกรานะเป็นคนที่ชอบความหรูหราแล้วก็เป็นคนที่ชอบความหรูหราสะดวกสบายเสมอเลยและเป็นคนที่ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่เสมอว่าพูดจาดีเป็นคนที่มักมีคู่แข่งในการงานและในชีวิต แต่คุณสามารถจะเอาชนะได้ด้วยความสามารถฉลาดและวาจาของคุณนะครับแล้วก็บางทีมักจะเปลี่ยนคู่บ่อยมีแฟนบ่อยแต่คุณสุดท้ายคุณก็จะแต่งงานครั้งเดียวอย่างนี้ดีกว่าก็ถือว่าคุณก็ตัดสินใจการที่คุณคบมีแฟนหรือแฟนจนคุณไม่ถูกใจคุณก็ยังไม่แต่งแต่พอคุณถูกใจจริงแล้วคุณก็จะแต่ง และเป็นคนที่รักความสบายชอบความบันเทิงแสวงหาสีสันให้กับชีวิตนะครับเป็นคนที่6กุมภา ก็คือชอบการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางจะถูกโฉลกมากเลยไม่ว่าจะเป็นไกด์หรือนำเที่ยวหรือเปิดบริษัทนำเที่ยวซึ่งมีบริวารไม่เยอะแต่คุณเป็นเอเจนซี่เงี้ยจะดีแล้วก็ได้เงินน้อยไม่ว่าแต่ขอให้ได้เดินทางคือถ้าเกิดคุณใช้คุณบอกว่า ให้คุณไปเที่ยว จ้างคุณไปเที่ยวแต่โอเค ทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยแต่เดือนเดือนไม่เยอะคุณโอเคคุณมีความสุขคุณชอบนะฮะถ้าเกิดทำงานแบบนี้นะแล้วก็ ถ้ารักชอบพอใครแล้วก็จะแบบว่าคือบางทีก็จะเชื่อเขาฟังเขาหลงคารมหลงงมงายแบบโอ้โหพยายามคิดว่าเขาจะรักเราตลอดเลยอะไรเงี้ยนะแล้วบางทีเนี่ยอยู่ๆคุณก็เบื่อ บ่อยไม่เอาละไม่หลงละอะไรเงี้ย คือก็แปลกอะแล้วบางทีคุณก็เดี๋ยวอยากก็รักมากเลยแต่ถ้าเบื่อ ไม่เอาละกูไม่เอาละอะไรเงี้ยเป็นคนที่เป็นมิตรกับคนแปลกหน้าดีนะฮะแล้วก็ชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักโรแมนติกอะไรอย่างนี้คนที่6มีนาคนนี้ชอบรักสวยรักงามรักสวยรักงามอย่างมากเลยไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพหน้าตาดังนั้นก็มักจะมีการเสริมเติมแต่งศัลยกรรมตกแต่งอะไรตัวเองแล้วก็ชอบแต่งกายเสื้อผ้าดีๆสวยๆและเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ว่าคุณก็ใช้เงินเก่งเพราะบางทีซื้อของที่มาประดับตัวคุณของใช้ให้มันดูดีให้คุณดูสวยดูหล่ออะไรเงี้ยนะ แล้วก็มักเงินไม่เหลือเก็บอันนี้คุณต้องวางแผนดีๆหรือไม่ก็หาคนช่วยเก็บนะฮะแต่มีคนรักเยอะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ย มีเพื่อนฝูงล้อมตัวคุณเลยแต่ส่วนใหญ่ก็จะมักจะมาหวังว่าเพื่อนเฮไหนเฮนั่นอะไรเงี้ยถ้าเลี้ยงฉันฉันไปกับเธออะไรเงี้ยแต่ถ้ามาเอาฉันมายืมฉันฉันก็เฉยๆ แล้วก็คนที่6เมษาเป็นดวงที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับคือถ้าไม่โด่งดังระดับประเทศก็โด่งดังในวงการโด่งวงกว้างอะไรอย่างเงี้ยในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ใช้ความเชื่อมั่นนะทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าได้ดีด้วยตนเองนะเป็นคนที่รักความสะอาดชอบความสะดวกสบายแต่ลุยได้ทุกที่คือแปลกว่าคือชอบคนสะดวกแต่ถ้าให้ลุยนู่นลุยนี่ถ้าคุณชอบคุณไปหมด แล้วก็อยู่ที่ไหนก็ได้ คุณสามารถจะทำให้ที่นั้นเป็นที่ที่มีความสุขได้เป็นที่ที่ดูดีดูสวยได้คุณสามารถจะไปเที่ยวนู่นที่คุณก็สามารถจะตกแต่งบรรยากาศรอบข้างให้ดูดีให้มีความสุขให้สวยได้เพราะความสามารถของคุณนะเป็นคนที่โรแมนติกแต่เชื่อคนง่ายระวังจะเสียเงินเพราะเชื่อคนง่ายนะครับคนวันที่6พฤษภามักจะอยู่ติดที่มากกว่า6พฤษภาไม่ค่อยไปไหนนะฮะส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ชอบหาเงินแบบเหมือนกับว่าชอบบ้าหาเงินน่ะหรือบางทีบางคนอาจจะบอกว่าโหงกเงินอะไรเงี้ยบ้าหาเงินบ้างกเงินอะไรเงี้ย ใครจ้างทำอะไรกูรับหมดทุกอย่างเลยแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนทั้งที่บางทีตัวเองก็เหนื่อยแล้วแต่ถ้าเกิดบอกว่าจะให้จ้างให้ทำนู่นทำนี่เอาไว้ก่อนเอาหมดเลยง่ายๆว่าก็เลยทำให้บางทีมีความเครียดเพราะคุณเป็นคนที่รับผิดชอบใครว่าจ้างคุณคุณก็จะต้องการทำให้สำเร็จดังนั้นมันก็เลยทำให้คุณพักผ่อนไม่พอแล้วก็เครียดนะฮะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และบางที ถ้าคุณคิดว่าง่ายๆว่าอันนี้เขาให้งานคุณมาคุณก็อาจจะอยากจะได้งานเพิ่มขึ้นอีกถ้าคุณดูดีกว่านี้อาจจะยอมเจ็บตัวไปทำศัลยกรรมไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะเพื่อให้คุณได้งานมากขึ้นไปอีกเพราะคุณคิดว่าเพราะคุณถ้าหล่อสวยขึ้นหรือดูดีขึ้นอะไรต่างๆงานจะเข้ามาเรื่อยๆคุณยอมเจ็บตัวง่ายๆว่า ต้องการเหตุผลอย่างเดียวคือฉันจะได้มีงานเยอะๆมีเงินเยอะๆเหนื่อยไม่ว่าเจ็บตัวไม่ว่าขอให้ได้เงินอะไรเงี้ยคนที่6มิถุนาคือเป็นคนที่อยู่ไกลบ้านตั้งแต่เกิดนะฮะแล้วก็แต่ก็ยังผูกพันกับครอบครัวอยู่เสมอเป็นคนที่ชอบธรรมชาติรักธรรมชาติชอบศิลปะนะครับเป็นคนที่มีฝีมือแล้วก็เป็นคนที่อยากให้ผู้คนเนี่ย พูดถึงคุณบ่อยๆเป็นคนที่ สร้างความเชื่อมั่นให้คนรอบข้างว่าคุณเนี่ยทำได้คุณมีความสามารถเป็นคนที่วาจาดีเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่สามารถพูดและคนคอยตามได้ดีปากหวานนะเป็นคนที่มีบุคลิกดีดังนั้นหาประโยชน์จากคำที่เราเป็นคนที่พูดและมีคนน่าเชื่อถือแต่อย่าไปหลอกลวงคนนะครับ วันที่6กรกฎาคมนะครับเป็นคนที่บางทีจะชีวิตจะต้องโยกย้ายงานบ่อยๆย้ายที่อยู่บ่อยมากบางทีก็ย้ายไปตลอดจนกว่าจะถึงบั้นปลายชีวิตนี่คือย้ายไปทุกกี่ที่แล้วย้ายที่ทำงานย้ายบ้านอะไรเงี้ยมันเนี่ยแต่ว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ฟุ่มเฟือยบางทีฟุ่มเฟือยเกินไปฟุ่มเฟือยโดยบางทีไม่จำเป็นนะเสียเงินโดยไม่จำเป็นหลายครั้งเพียงแค่ข่าวว่าของมันต้องมีเท่านั้นเองดังนั้นขอให้คุณประหยัดอย่าไปเสียเงินจนมันเวอร์เกินนะแต่ถ้าบางที บางอย่าง ควรจะเสียคุณก็งกซะจนไม่รู้มันงกประหยัดจนแบบมันก็ไม่น่าไปประหยัดอะบางทีไอ้ของที่ไม่ควรประหยัดไอ้คนไม่ควรประหยัดก็ประหยัดซะเหลือเกินไอ้ของที่ประหยัดได้ไม่จำเป็นคุณก็คิดว่ามันต้องมีอะไรเงี้ยก็ต้องวางแผนดีๆนะเงินหายากแต่คุณหาเงินเก่งคุณก็ต้องรู้จักแบ่งปันไปในการไปซื้อกองทุนหรืออะไรก็ว่าไป เป็นคนที่มีความรักผูกพันในครอบครัวและเพื่อนฝูงเยอะนะครับคนที่6สิงหาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยากมีชื่อเสียงมีแบบเกียรติยศอยากให้คนนับหน้าถือตาแบบมากๆอย่างเงี้ยนะฮะอยากได้อะไรก็ต้องให้ได้มุ่งมั่นทำให้ได้จนสำเร็จอันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นคนที่ชอบสังคมชอบความบันเทิงไม่ค่อยได้พักผ่อนเพียงพอนะครับเพราะว่าจิตใจมันคิดแต่จะทำนู่นทำนี่และต้องการให้คนยอมรับอะไรเงี้ยบางครั้งมันก็เหนื่อยเครียด แล้วก็ชอบการเดินทางแล้วก็เป็นคนที่บางทีถ้าชอบเดินทางแล้วต้องเดินทางแบบดูดีกินดีอยู่ดีหรูหราฟุ้งเฟ้ออะไรเงี้ยคุณก็ชอบสถานที่สวยงามคุณก็ชอบบางทีก็หลงไหลอะไรในความสวยงามฟุ้งเฟ้อระวังการใช้เงินด้วยนะครับคนที่6กันยาเป็นคนที่มีความคิดสุดโต่ง2ด้านเลยคือบางทีก็มีความตั้งใจไว้สูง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 เลยก็บางทีก็นึกจะไม่ทำก็เปลี่ยนแปลงไม่เอาเลยคือทิ้งก็ทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุในชีวิตให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันในหลายๆเรื่องจากความที่คุณมีความคิดแบบแปลกๆอะไรเงี้ยนะฮะดังนั้น คุณก็ขอให้คุณรอบคอบหน่อยอย่าประมาทรวมถึงคุณจะมีชื่อเสียงเกียรติยศและก็ชอบจัดบ้านรื้อบ้านข้าวของตกแต่งใหม่เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำอะไรเงี้ยรวมถึงชอบทำให้ที่อยู่อาศัยดูดีสวยงามบางทีบ้านดูดีเรียบร้อยโอเคดูดีดูสวยงามแต่ตัวคุณเองอาจจะแบบว่า ไม่สนใจตัวเองเท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่สนใจตัวเองเลยสุขภาพตัวเองเท่าไหร่สนใจแต่บ้านให้สวยๆหรือสิ่งรอบข้างให้สวยๆนะครับ คนที่6ตุลามีความเฉื่อยชาอยู่ในดวงชะตานะครับเป็นคนที่ มีโชคถือว่ามีคนที่เป็นคนที่มีโชคคอยผลักดันให้ก้าวหน้าให้สำเร็จแต่เป็นคนที่ขี้ใจน้อยแต่บางทีก็ขี้อ้อนบางครั้งก็ขี้โอ้อวดอย่างนี้ดีกว่าเป็นคนที่ชอบ ให้ความหวังผู้อื่นหรือต้องการให้คนอื่นเนี่ย มาสนใจมารักง่ายๆก็เหมือนกับตัวเองจะบริหารเสน่ห์ตัวเองง่ายๆว่าคนอื่นมาสนใจมารักเท่านั้นเองและเป็นคนที่ชอบประนีประนอมไม่ชอบทะเลาะวิวาทกับใครดังนั้นเอาเสน่ห์ที่ตัวเองมีไปใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินแต่อย่าไปหลอกคนนะครับ6พฤศจิกาเด่นในเรื่องความรักเพราะจะมีคนความรักหลายหลายคนประเภทบางทีถูกใจกันหลายหลายคนเนี่ยง่ายๆว่าคบกันมาทีคบ2คบ3อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ ถ้าถูกใจใครถึงจะคบกันหลายๆคนก็ยอมคบนะฮะแล้วก็มีความคาดหวังในชีวิตมีความก้าวหน้าโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียง แต่ว่าที่คุณคบหลายคนเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะฮะเพราะว่าคุณก็อาจจะถูกใจในนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่คุณก็ถือว่าคุณก็คบเพื่อจะดูเขา ลักษณะอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณก็โอเค เป็นคนที่มีความพยายามและมักจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเสมอ เป็นคนที่ทำงานเก่งและอดทนอันนี้ข้อดีของที่6พฤศจิกายนนะครับส่วน6ธันวามีเรื่องเด่นดังที่ อยากให้คนอื่นพูดถึงอยากให้คนอื่นนับถืออยากให้คนอื่นยอมรับ อยู่แบบว่าไม่ยอมแพ้ใครอันนี้คือง่ายๆฉันทำอะไรก็ได้ให้ทุกคนยอมรับนับถือฉันพูดถึงฉันทุกคนให้ความรู้สึกว่าฉันโอเคฉันเก่งฉันเด่นดันอะไรเงี้ยโดยที่ตัวเองอ่ะต้องเหนือกว่าคนอื่นแล้วก็แต่เป็นคนที่มีความโชคดีในเพื่อนฝูงมีเสน่ห์ดังนั้นคนทุกคนก็เลยยอมรับความสามารถความเด่นดังความมีเสน่ห์ของตัวเองนะยิ่งถ้าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยยิ่งได้เปรียบเลยยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังเลยเพราะว่าเสน่ห์ดีมากเลยคนพร้อมจะสนับสนุนส่งเสริมเลยผมถึงบอกว่าคุณถือว่าคนที่โชคดีและคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ แต่บางทีใช้เงินเก่งด้วยมือใช้เงินกล้าจ่ายอ่ะง่ายๆว่ากล้าเปย์อย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้ทุกคนยอมรับหรือที่คุณทุกคนเนี่ยเข้าใจหรือว่านับถือคุณมันก็ใช้เงินเก่ง วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับฟังจนจบนะครับขอดมยาดมชาญก่อนนะครับ หอมชื่นใจนะครับขอบพระคุณครับ